สวัสดียามค่ำคืนครับ และในวันนี้ ไม่ใช่สิ ต้องและในคืนนี้ เราก็กลับมาอีกครั้งกับ Cloe's Requiem นะครับ อ่า ใช้เวลาเลือกชื่อนิดนึง อ่า เพราะผมไม่รู้ว่าผมสะกดถูก เอ้ย ต้องพูดว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ อืม ก็สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็มาเริ่มเกมกันต่อดีกว่า อืม โอเค เราได้ แล้วคุณพี่จะจ้องมองผมไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ ผมสงสัยเหลือเกิน ให้ตายเถอะโรบินฮูด โอ้โห โอ้ จะ จะร้องไห้ ยังไม่มี jump scare นะ แล้วอะไรกันเนี่ย เอ่อ play it โอเค อืม That's not it. That's not it. It was good but it wasn't. อ๋อ มันไม่ใช่สิ่งที่โคลอยากจะได้ยิน อยากให้เล่นเพลงอื่นนะฮะ โอเค Of the room on the first floor อือฮะ มีอยู่อีกอันหนึ่งที่ first floor first floor library room key โอเค ป่ะ ไม่รู้มีอะไรรอเราอยู่ป่ะนะ แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไป โอเค Open อ๋อ ประตูถูกปลดล็อก ฮะ A place pay for the dead griffin. What the นี่ผมต้องอ่านเฮ้ยแล้วจำให้ได้อันนี้ represent เคอะไร They call her Gate Three Gate Pinos นะ So as a piece that was a flat kiss Italian I had older twin sister only because we were twins. We spent all our time together when we were young, and those around us also said that we were sisters who got along very well. Mm. However, as we grow grew older, I start to notice I was so different from her in all sort of way. She had an un, unusually beautiful appearance. I had unusually ugly appearance. Every single person praised her also every single I did I did love her, but gradually I start to worry over my One time I fell in love yet again. However, he fell in love not with me but with her. I start to go hate her. I despise. Okay. I I made a wish if only she were not there. If that girl could just die, I was it was a night of bit โอ้โห ถึงขั้นแช่งให้ตายกันเลยทีเดียว The next morning I awoke เออแล้วเพลงอย่าอยู่ดีๆก็ดับไปสิครับ ต้องการอะไรต้องการอะไรครับ The next morning I woke to a place when I opened my eyes I saw of your name It was I who killed her. Look โอ้โห สรุปเธอเป็นอืม Uh, his unique character melody are in with with the rich. There are also some who so he is in in all the rumor among some that I heard. โอ้ยแย่เลยแล้วผมต้องมาหาอะไรในนี้เนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อเพลงเงียบไปแล้วแล้วผมจะทำอย่างไรต่อไปโอ้เสียงร้องไห้ก็โหยหวนโหยหวนโอ้ อืม แล้วผมต้องทำอะไรเนี่ย อืม เออแล้วไอ้รอยแตกนั้นมันมี something อะไรเหรอ คงจะใช่อะนะ In place King Happy เออ What the f- What the ฮะ อ้าว เออแล้วทำอย่างนั้นแล้วไงต่อล่ะครับ มันมันได้อะไรครับคำถามทำเหยียง What the เออ โห โหด ไอ้บ้าใครมาทำอะไรแตกแถวนี้ What the What Run away โอเค ออก เซฟก่อนเลยฮะเพื่อไม่เป็นภาระของใคร ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะครับ โอ still here for decoration พิลา เสาหินบ้านนี้นี้รสนิยมแปลกดีนะฮะนะ Run away ครับ เดี๋ยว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  ใครมาวะ Oh my god วิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสติ๊กอีกตอนนี้เลย วิ่ง โอ้ไม่ โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้หัวใจจะวาย Hey Don't really wanna hold something like that. ฮะ เออ scissor เออแล้วจะเอากรรไกรมาทำอะไรวะ นึกก่อน อืม นี่ต้องกลับเข้าไปในห้องนั้นอีกไหมเนี่ยคำถามครับ โอเค หวังว่าคุณเธอคงไม่มาหลอกหลอนอะไรอีกนะ อ๋อ เอ้า มึงมีจุด save ตรงนี้มึงก็ไม่บอกกูนะวะครับ ให้ตายเถอะโรบินฮูด อ้าว โอเค ฮะ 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 ประตูล็อกแต่ โอ้ เอาเหอะ พูดอะไรไม่ได้ดี เออ แล้ว run away โอเค ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้ว ฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ โอเค ผมว่าคงไม่พ้นเอาไวโอลินใส่ตัวแล้วไปคุยกับโคลต่อโคลโช โคลโช โดโปร อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ ไม่ เออแล้วฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ Bad feeling โอเค Bad feeling โอ้ยเจ็บคอ เจ็บคอมากๆครับ อืม แล้วทำไงต่อ เอากรรไกรไปตัดอะไรเหรอ อืม อีไปตัดนี่เลย ไม่ โอเค ว่าผมจบ part นี้แค่เท่านี้ก่อนดีกว่า สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เออ เริ่มพูดสลับกันแล้ว แย่จริงเลย